เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพบกับการลดปัญหาของ Office syndrome นะครับหรือว่าอาการที่มันปวดไหล่ปวดหลังเนื่องจากการนั่งทำงานเป็นเวลานานนะครับ โดยใช้ยางยืดเส้นเดียวนะครับ Office syndrome เนี่ยสำหรับคลิปนี้ไม่ได้บอกว่ามันทำแล้วมันจะหายสนิทนะครับ แต่ว่ามันทำให้ดีขึ้นนะครับสำหรับ Office syndrome เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากที่เราเนี่ยนั่งทำงานเป็นเวลานานอยู่ในท่าเดิม ซึ่งมันทำให้เกิดการเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อตั้งแต่บ่าไหล่นะครับ หลังพวกนี้นะครับทำให้มันมีอาการเจ็บเรื้อรัง ถ้าเกิดเราไม่เสริมความแข็งแรงเข้าไปนะครับ เนื่องจากการใช้งานตามปกติของเราเนี่ยมันมากกว่าความแข็งแรงนะครับ การรักษาที่จริงเนี่ยถ้าไม่ไปกายภาพบำบัดก็คือ เราต้องสร้างความแข็งแรงให้มากกว่าการใช้งานตามปกติ เมื่อร่างกายเราแข็งแรงกว่าการที่เราใช้งานตามปกติเนี่ย Office syndrome ก็จะหายไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะมาสอนว่าเฮ้ยสำหรับการบริหารกล้ามเนื้อส่วนที่มันจะเจ็บบ่อยๆใน Office syndrome เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ยางครับโดยทั่วไปเลยหาซื้อได้ง่าย ๆครับ band ชักนะครับนั่นก็คือการยักไหล่ขึ้นเราจับยางไว้แบบนี้นะแล้วก็ยักไหล่ขึ้นมาครับก้มตัวไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยักไหล่ขึ้นมานี่นะครับ จะต้องใช้ยางที่มีน้ำหนักมากหน่อย เนื่องจากบ่าไหล่ของเราเนี่ยจะมีความแข็งแรงค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเราเสริมความแข็งแรงเข้าไปอาจจะ ยี่สิบ ครั้ง สี่ เซตอะไรประมาณนั้นนะครับ สามารถเล่นได้ทุกวันนะครับสำหรับคนที่ต้องการกายภาพของ Office syndrome นะครับ สอง ก็คือ reverse fly นะครับ reverse fly เนี่ยมันก็จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่มันเป็นด้านหลังเนี่ยที่พับเข้าหากันนะครับ เราจะจับยางแบบนี้นะครับ เสมอกับตัวก็ได้หรือสูงขึ้นก็ได้ครับ แล้วก็กางแขนออกจากกันนะครับ นี่คืออันที่สองนะครับที่สามารถใช้ได้นะครับ สาม การชักแบบเปลี่ยนมุมนะครับ นั่นคือตัวยางเริ่มจากข้างล่าง ไม่ได้ชักแบบเหยียบยางเหมือนอันที่แล้วแล้วนะครับ เมื่อมันมีการเปลี่ยนมุมเนี่ย การใช้งานของตัวบ่าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปจากชักปกติอยู่ข้างบนนะครับ ทีนี้จะเลื่อนมาด้านหลังตรงนี้ที่มีคนที่เป็นอาการเจ็บอยู่บ่อยครั้งนะครับ เราจับคว่ำมือนะครับ แล้วก็ดึงหลังเข้าหากันแบบนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับ cable row ครับ cable row ก็คือดึงเข้าแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราบริหารแค่บ่าเราอย่างเดียวนะครับ แบบนี้เลย และอันต่อไปนะครับที่สามารถใช้ได้นะครับ นั่นก็คือ การคล้ายๆกับการ row เลย จะเรียกว่า face pull ก็ได้ครับ โดยเป็น band face pull แต่ว่ามันจะกว้างกว่านะครับ ถ้า face pull ปกติเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นไหล่หลัง ซึ่ง Office syndrome มันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่เมื่อเรากว้างออกเนี่ยนะครับ มันจะตรงจุดของกล้ามเนื้อที่ใช้มากกว่า Office syndrome นะครับกางออกนะครับ คล้ายๆกับ rear delt เออ rear row ครับ ประมาณประมาณนั้นเลยครับ ก็จะมีคนที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับ Office syndrome เนี่ยบ่อยครั้ง เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ทำงานที่จริงคนเป็นครูอย่างผมก็เป็นนะครับ หลายคนก็เป็น ผมแนะนำให้ไปหาซื้อยางนะครับ อาจจะช่วงพักนะครับ ก็มีการเล่นบ้างนะครับ สิบ นาที สิบห้า นาที มันก็จะดีขึ้น เออเราอาจจะกลับบ้านไปไม่มีเวลาออกกำลังกายก็ไปดูซีรีส์แล้วก็เออ ชักสักหน่อยนะครับเพราะความแข็งแรงมันมากขึ้นเนี่ย อาการเจ็บพวกนี้ก็จะน้อยลงนะครับ ถ้ามันปวดมากๆนะครับ แนะนำให้ประคบร้อนนะครับ ให้มันเกิดการคลายตัว เรื่องยาเนี่ยผมจะไม่แนะนำครับให้ไปพบแพทย์ก่อน แต่โดยทั่วไปก็จะกินพวกนอร์จิสิกหรือไดโคฟีเนกอะไรพวกนี้แล้วแต่อาการนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ไปพบแพทย์ก่อนถ้าเกิดมีอาการเจ็บมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การ ลดอาการ Office syndrome ด้วยยางยืด ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ